หกล้อตรีสิงเหครับ คนจากยุคหน้ายาวเลยครับ ดูกระจังหน้าดิ รถปาล์มต้องสเปคนี้แหละครับ ใหญ่ๆยาวๆหน่อยนะ
เข้าเลยเลย
อันเนี้ยช่วงล่างจะใช้ของ Hino ห้าตันนะครับ
คันนี้ทำตามที่ทำผมทำพี่ออฟแล้วก็ทำป้าลำชาย
ครับ อ๋อ นี่ข้างบนประมาณนี้ โอ้ข้างในเลื่อมมากทุกคน โคตรสวยเลย
แบรนด์ไทยแท้ๆ ลูกหมากช่วงล่าง Hino เอส เจ็ดร้อย ถุงลม ออกแบบมาเพื่องานหนักในเมืองไทย ไส้ในใหญ่ แข็งแรงและยืดหยุ่น ที่สำคัญให้ตัวได้ถึงสี่ทิศทาง ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นไปอีก สนใจสั่งซื้อได้ที่ โช้คอัพ เอ็ม ที บี ตัวช่วยเพิ่มการทรงตัวของรถอย่างดีที่คุณควรลอง มีของใส่ได้ทุกรุ่น สนใจสั่งได้เลย ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง
โอ้โห ขึ้นสไลด์มาหล่อเลย วันนี้พามาดูหกล้อตรีสิงเหครับ พี่เอ็มกำลังขึ้น ไปส่งนะครับเอ้ยกำลังลงไปส่งที่ บางพานครับ นี่ฮะ โอ้โห ขึ้นสไลด์เลย สวัสดีพี่ โอ้โห สุดยอด กันนี้มาแปลงโฉมใหม่ที่พี่เอ็มนะครับ ที่แรกมาเป็นทรงนี้ นี่เอาลงให้ดูเลย
เกียร์ธาตุเป็นห้าเลยไม่รู้
เป็นไงพี่
แต่มันมันนืดอย่างเงี้ย
โอ้ แต่หล่อจริง คันนี้ต่อกระบะที่พี่เอ็มนะครับ แล้วก็ทำสีจากช่างออฟ
เออคันนี้ทำตามที่ทำผมทำพี่ออฟแล้วก็ทำป้าลำชาย
ครับ อ๋อ สามสำนักเลย ระดับประเทศครับ โอ้สุดยอด อันนี้เครื่องนี่เครื่องอะไรพี่นี่
เครื่องห้าสูบ
ห้าสูบ
ร้อยหกห้าทำได้
เครื่องเดิมก็โบไงพี่นี่
ไม่เป็นเป็นมันก็โบมาอยู่แล้วแล้วผมก็มาทำปั๊มทำคนจีนให้
อ๋อ ดูแล้วคิดว่าถึงบางพานประมาณกี่โมงพี่
ประมาณห้าโมง
ห้าโมงเย็น อืม นี่อุ้ยโช้คเขียวด้วย ของมันต้องมีโช้คเขียวตอนนี้ทุกคนนี่ดูดินะ เห็นไหม ของดีครับ อันนี้จะใช้ของตรงรุ่นอ่า Hino เอฟ ซี นะครับ เป็นของพวก Hino เอฟ ซี เก้า เจ หรือว่าพวกเมกาหรือว่าเป็นพวก เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ อะไรอย่างเงี้ย สามารถใส่โช้ค ตัวนี้ได้เลยครับ ใน Shopee มีนะ <laughs> ใน Shopee มีนะ ขายของหน่อย อันนี้ตัวโช้คตัวเนี้ยแกนประมาณ ยี่สิบ นะครับ แกน ยี่สิบ นะครับ ก็ตัวเนี้ยพร้อมแบกนะครับ พร้อมแบกพร้อมแบบบรรทุกเต็มที่อ่ะ เพราะว่าโช้คตัวเนี้ย อ่า สเปคข้างในนะแข็งแรงมากทุกคน
เข้าเลยเลย
อันเนี้ยช่วงล่างจะใช้ของ Hino ห้าตันนะครับ ช่วงล่าง Hino ห้าตัน พร้อมกับเซ็ตโช้คใหม่
เอาดันเข้าไปเลย
เอาจริงๆคันนี้มันจะเป็นพวกอ่า Hino โตล่านะครับ เป็นโตล่า อ่า เป็นโตล่าที่เป็นรหัส เอฟ ซี นะครับ กระทรวงกระซีก็มาค่อนข้างใหญ่แล้วครับ นี่ชุดถังลม ช่างเล็กบางแพครับ อ่า นี่ชุดถังลมครับช่างเล็กบางแพครับเป็นชุดกระเช้าโปรเฟียครับ เบรกใหญ่เลยครับใช้ใส่แล้วนี่เบรกหนึบแน่นอน มากับช่วงล่างห้าตันแปดน็อตครับผ้าเบรกใหญ่ๆโอ้โหบอกได้เลยว่าเบรกนี่ผมว่าดีขึ้นเยอะมากเลยนะ นี่อันนี้ก็โอ้โหท่ออินเตอร์เป็นท่อมีเนียมนะครับ ท่ออินเตอร์ท่อมีเนียม เทอร์โบเทอร์โบเรียบร้อยครับ เจ โอ เจ็ด ซี ครับ เจ็ด ซี นะ ร้อยหกสิบห้าเกาะโบนี่ครับท่อก็เป็นท่อเลสนะครับนี่ฮะ โอ้โหเป็นตัว วาย อย่างนี้เลยทุกคนนะเป็นตัว วาย อย่างนี้เลยสุดยอดมากเลยครับ แล้วก็แยกออกปลายฮะด้านท้ายหกปากนะครับนี่ประมาณนี้ นี่ไฟท้าย ไฟท้ายตองเจทุกคน เนี่ยฮะเป็นโคอิโตะตองเจ งานสีจากช่างออฟนะครับ ช่างออฟสุนชัยเออแล้วก็ กระบะของพี่เอ็มตีระเบิดนะครับ โหโคตรสวยเลย คันนี้เขาน่าจะเอาไปวิ่งวิ่งปาล์มนะครับวิ่งปาล์ม กระบะลูกนี้โอ้โหยาวมากเลยเว้ย ดูยาวมากเลยนะ กระบะเนี้ย
แล้วเราก็มาบริการ
นี่เครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ร้อยหกสิบห้านะครับห้าสูบ นี่ สุดจริง
เอาไปเอารถไปส่งลูกค้าที่บางสะพานครับ
นี่
ถามว่าเสร็จแล้วก็
แปดน็อตล้อมิเนียม ยางบิดโตน มา เนี่ยครับโหสวยมากเลย
ไอ้ได้ลองเดินลองเดินหน้าก่อนแป๊บ
ลังบงลังไป ได้ กระบะยาวกี่เมตรนะพี่ กระบะยาวกี่เมตรอันนี้
ประมาณสี่เมตรยี่
สี่เมตรยี่หมดทุกปาล์ม นี่ครับ
รถตามรถตาม
รถปาล์มต้องสเปคนี้แหละครับ ใหญ่ๆยาวๆหน่อยนะ ใหญ่ๆยาวๆสูงๆนี่นะรถปาล์มต้องสเปคประมาณนี้เลย แต่ทรงก็สวยนะทรงอ่ะเนี่ยดูดิ กันชนหน้าครับแลบลายครับโอ้โห นี่ลายนกเห็นไหม ที่คนจากยุคหน้ายาวเลยครับ ดูกระจังหน้าดิ Ranger เอฟ ซี นี่อันนี้เป็นรุ่น Ranger นะครับจัดได้ว่าเป็น Ranger นี่สไลด์ครับ สไลด์ก็เอาเรื่องเหมือนกัน เจ็ดเกียร์พี่สไลด์พี่อ่ะ
นี่อาเจเกียร์
เอ๋เจ็ดเกียร์
ลูกคุณใหญ่เลยนะ
ใช่ โอ้โหลูกเลิก ลูกมันใหญ่ดีจริงๆ ประมาณกี่รอบนะพี่
เกียร์หนึ่งเจ็ดรอบสี่
โอ้ เกียร์ท้ายพี่เกียร์เจ็ด
เกียร์สุดท้ายใจ ไม่รู้ว่าเขานับกันยังไงแต่ว่าเกียร์สุดท้ายอะผมนับได้เอ่อข้างหน้าหนึ่งรอบ
อ่า ครับ
ข้างล่างอะมันเลยรอบครึ่งอีกอะ
เหรอ น่าจะเจ็ดนะ
ประมาณได้เจ็ดได้แปดอะไรเนี่ย
โอ้
ภาษาผมนะ
ครับ
มันเลยรอบครึ่งไปถ้านับเป็นนาฬิกาก็อยู่ประมาณเกือบเกือบเกือบสองทุ่มอ่ะ
โอ้ เกือบแปดเนี่ย
เออนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าใจคนอื่นเขานับกันแบบไหนเราก็
โอ้ อ่าเอาแบบ
งูงูงูปลาปลาไปแล้ว
อ่ารอบดีจริงรอบต้นคือก็ถือว่าช้านะ
เกียร์หนึ่งก็ช้ แม็กกับพวกต้นดำเลย
อืม หรอ เจ็ดเกียร์ รอบต่อเนื่องกันดีนะพี่
คิดทุกเกียร์เลย
โอ้
เดินเกียร์สุดท้ายเลย
หาโคตรยากแต่หาได้ที่พี่เลย
เออหายากที่ว่าเลยผมตั้งแต่เล่นรถมาเพิ่งมาเจอเลย
เออ หรอ
แล้วมีไม่เยอะด้วย
อืม
มีเจ็ดแปดลูกเอง
ถ้าอยากได้ก็ที่พี่นะ
ถ้า เออถ้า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 ใครจะเอาอ่ะผมมีเลยมีให้มีของให้เลยแล้วเรารับประกันภายในสองเดือน
อืม สองเดือน
หลุดห่อนดังอะไรอ่ะคือเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีแต่ว่าห้ามเอาของผมไปรื้อนะ
อืม อืม
ถ้ารื้อแล้วผมไม่รับประกันเลย
แล้วประกันหลุดประกันไปเลย
ใช่
พัดสิบห้าใช่ไหมพี่
ห้าสิบห้า
อ๋อสุดยอดเลยเดี๋ยวพาดูข้างบนกันทุกคน ข้างบนคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดยอด ดูเพลาท้ายดิ โอ้โห เพลาท้ายห้าตันนี่มันใหญ่ดีจริงๆ คัสซีก็ซับสองชั้นเลยครับ คัสซีสองชั้นกระบงกระบะก็จบที่พี่เอ็มเลยครับกระบะเขาเนี่ย กระบะพี่เอ็มต่อให้นะครับ อ่าแล้วก็ทำสีช่างออฟแล้วก็ชุดแต่งด้านหน้าน้าสมชายน่าจะพวกบังฝุ่นด้วยนะครับ นี่กันโค้งหลังก็มีนะอ๋อนี่ทุกคนช่วงล่างเขาเป็นช่วงล่างล็อกลมนะครับเพลาท้ายเพลาท้ายเนี่ยเบรกมือไปล็อกลมแต่ว่าเบรกเนี่ยเป็นเบรกน้ำมันนะครับ ใช้เบรกน้ำมันก็อย่างที่เห็นว่าอันนี้เป็นชุดกระเช้าของโปรเฟีย เอ่อ เดี๋ยวขึ้นดูบนกว่า ประตูล็อกไหมพี่ โอเค สุดยอดอะ ไปดูบนกันทุกคน นี่ข้างบนประมาณนี้ โอ้ข้างในเลี่ยมมากทุกคนโอ้โหนี่มันต้องงี้นะ มันต้องอย่างนี้ทุกคน ข้างในสวยมากเลย เนี่ยมันเดิมๆดูน่าขับมากเลยนะทุกคนดูดิ มันดูเดิมๆมันดูน่าขับจริงๆครับคันนี้ฮะเนี่ยครับ คอนโซลคอนโซลเดิมๆเลยครับโทนน้ำตาลแบบผมมันมันเลี่ยมมากเลยอ่ะผมว่าหายากนะครับที่ รถรุ่นนี้นะครับสภาพแบบเดิมๆประมาณเนี้ยอ่านี่ประมาณนี้อ่าพวงมาลัยประมาณนี้ทุกคนพวงมาลัยเขา เห็นไหม พวงมาลัยหน้าปัดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ โอ้โห สุดยอด เนี่ยฮะวัดบูส ขาของพี่เอ็มเลยครับ แวบว่ะ อันนี้ก็เป็นแฮนด์วาลเนาะแฮนด์วาลสำหรับเบรกมือนะเพราะว่าอันนี้เป็นล็อกลมทุกคน ใช้ระบบเบรกแบบหม้อลมนะครับ โอ้โหทุกคนสุดยอดข้างในเรียบเชี่ยมมากเลยโคตรชอบเลย แล้วรุ่นนี้ทุกคนคันนี้เออเนี่ย น่าจะห้างไทยเพราะว่าติ๊กเกอร์ตรงเนี้ยเป็นภาษาไทย น่าจะห้างไทยไหมเนี่ย สุดยอด เลี่ยมมากเลยอะ โห สุดยอดสุดยอดทุกคนคันนี้สุดยอดจริง นะครับก็ประมาณนี้ครับ กับคลิปนี้ครับ เจอกันบางพานโอเคไม่เรียบร้อยครับครับเดินทางต่อไป อ่าบางพานครับ โคตรสวยเลยอะ เจ็ดเกียร์ทุกคนนะเจ็ดเกียร์ โอ้ยไปถึงก็หัวดำมั่งเลยส่งแล้วเนี่ย